นะครับ ในเรื่องเน้นเรื่องยาเสพติดนะฮะนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะหลายนะฮะทั้งจำหน่ายทั้งเสพทั้งครอบครองทั้งหมดเนี่ยนะแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีผู้ที่เกี่ยวข้องยาเสพติดนั้นเนี่ย ไปปล้นรถนะฮะแท็กซี่อีกหลายรายนะครับก็ต้องขอบคุณนะทางนครบาล 5แล้วก็ทางตำรวจสน.ท่าเรือนะครับที่สามารถติดตามจับ
สืบเนื่องมาจากเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว เมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ย ทางสถานีจนกระทั่งวันอาทิตย์เว้นไปวันหนึ่งต่อมาเมื่อคืนเกิดเหตุอีก ฝ่ายสืบสวนของเราก็ไปติดตาม ประสบเหตุนะก็ไล่ติดตามจับกุมเข้าไปที่บ้านของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงแถวท่าเรือคลองเตยนะซอย 4สามารถจับกุมได้2คนแรกคือ นายทศพลคนแรกใส่เสื้อลายขาวดำนี่นะฮะ นายทศพลภูเอี่ยม อีกคนหนึ่งก็คือนายขวัญ ข้องใจภักดีใส่เสื้อสีเหลือง จากการสอบสวนขยายผล ได้ของกลางหลายรายการแล้วก็ทราบว่ามีผู้ที่ร่วมทำความผิดอีกหนึ่งคน ก็คือนายสุชาติสุวรรณวุฒินะครับแจ้งให้ พื้นที่ใกล้เคียง ที่มีคดีเกิดขึ้นแบบนี้มาติดต่อครับ
นะชี้ก่อนนะ ลุงถ่ายมันมาทำไมมันแค่ปล้นแท็กซี่ แค่แกะมันก็พอแล้วพวกมึงเนี่ย โต้กันได้โต้กันได้โต้แต่ผู้ต้องหา